ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด แล้วก็ผลิตภัณฑ์ห้าดาวนมเมจิเจียไตปุ๋ยตากระต่ายชัวเด้ๆนะครับแล้วก็บริษัทบุญส่งโอสถน้ำมันยาตรามาวินแล้วก็ไทยนครพัฒนาจำกัดครับ
มาตามกันต่อในยกที่สามตอนนี้นี่ทั้งคู่เริ่มที่จะชิงจังหวะออกแข้งกันมากขึ้น ขยับเข้าไปแข้งขวาโอ้โหก็โต้คืนทันควันเหมือนกันดูการออกอาวุธนะครับรวดเร็วด้วยกันทั้งคู่แล้วก็มีแข้งขวานี่เป็นอาวุธเด็ดโอ้โหดอกนี้สวยเรียกว่าจากัวนี่ขยับขยับแล้วก็ออกแข้งขวาครับ
อ้าวจากัวแดงรุ่งรักจิ๋วน้ำเงินอ้าวรักหรือไม่รักอ้าวรักและจิ๋วด้วยอ้าวอ้าวขยับขยับมาอ้าวขวาไปยังหลุดโอ้โหคู่แรกวันนี้เฮฮาตลอดนะครับ
ออกอาวุธกันรวดเร็วทันใจเลยนะครับหลุดนิดเดียวอ้าวแข้งขวาไปครับ วงในครับดูจังหวะ รุ่นนี้ครับแต่ว่าโอ้โหชกนี่เกินตัวจริงๆครับมีทุกอย่างอ่ะมันมันมันใกล้เชือกใกล้มุมบิดไปบิดมาครับต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่มีใครเสียไม่มีใครเสียหลักไม่มีใครพลาดท่าเลยครับ
เรียกว่าการออกอาวุธนี่ เหมือนมวยเงินแสนเลยนะครับทั้งนอกทั้งในนี่ทำกันได้ดีวงในก็มีไล่แขนสู้กันด้วยโอ้โหใครหลุดใครหลวมที่โดนทันทีมวยทางเดียวกันเลยนะครับมวยขวากับมวยขวาใครหลุดใครหลวมอีกฝ่ายหนึ่งนี่รอโต้ทันทีครับ
นี่เลยครับ ทูวยูมวยมันวันศุกร์นะครับประธานกรรมการบริษัทก็คุณวีรัตน์และเสนานะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนี่ในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์นี่สามแรกแข่งขันเอาแต่ละคู่แต่ละคู่นี่ออกมาแล้วนี่ทีมงานกลั่นกรองนี่สุดๆเลยทีเดียวนะครับคู่แรกวันนี้เอา จากัวแล้วก็รุ่งรักจิ๋วนะครับคู่แรกวันนี้
โอ้โหรวดเร็วทันใจครับอาวุธเอาแข้งมาแข้งคืนเลยครับอ่าจังหวะรุ่งรักจิ๋วพยายามจะเดินบ้างครับอ่าชิงจังหวะโอ้โหแข้งไปแข้งมานี่แหละครับไม่มีของฟรีครับวันนี้ใครก็อยากจะได้รับการชูมือครับเพราะว่าแฟนมวยนี่ติดตามทั่วประเทศเลยครับ
เรียกว่ารุ่งรักจิ๋วก็พยายามจะขยับเข้าหาอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบแต่จากัวนี่วันนี้มานิ่ง มีการโต้ด้วยแข้งขวาสวยๆอาศัยความรวดเร็วแล้วครับ ตอนนี้ขยับหลอกกันหยุดไม่ได้นะครับใครหยุดที่โดนทันทีเพราะว่าแข้งขวาด้วยกันทั้งคู่มาแล้วครับขยับเข้าไปรุ่งรักจิ๋วมาดูว่าจากัวขยับขยับนี่แหละครับแข้งขวาแข้งขวาโอ้โห รุ่งรักจิ๋วก็โต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกัน
แม่แกล่อไปสองดอกแล้วนะครับ จากัวจากัว รุ่งรักจิ๋วขยับอีกขยับขยับอย่าอย่าพัดอย่าพัดอย่าพัดไม่เอาเอาหมัดไปหนึ่งสองเอาขวามาล่างขวาลำตัวมาคู่แรกทันอกทันใจปลายยกอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอา ยกนี้ยกสามนะครับปลายปลายแล้วเอาจากัวรุ่งรักจิ๋ว เอาขวาไปซ้ายมาหลุดเอาแม่หน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยเอาหมดยกหมดยกที่สาม ร้อยห้าสิบ มีชีวิตวิตามิน มีวิตามิน B นะครับ บี สาม บี หก และ บี สิบสอง เครื่องดื่มโปรไวต้าสดชื่นมีโปรไบโอติกด้วยเอ้า
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสี่ครับแม่ยังออกอาวุธกันได้คล่องตัวครับนี่แหละครับเอาแข้งไปคืนมาครับของฟรีไม่มีครับยิ่งบนเวทียิ่งมวยมันวันศุกร์นี่ใครโชว์สวยนี่แม่เตรียมเจอจลัดซ้ายไปครับมีเขี่ยล่างทำลายจังหวะด้วยนะครับจากัวรุ่งรักจิ๋วครับพยายามจะสืบแข้งมาเอาแข้งอีกทีนึงครับวงในครับดูจังหวะจับครับจับตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าวงในนี่โดนกดแขนไว้เลยรุ่งรักจิ๋วมาดูกันว่าทีมงานนี่บอกว่าให้เดินเบียดออกแข้งเยอะๆนะครับเดินใกล้ๆแต่ว่าจากัวนี่ไม่มีตกใจด้วยดูจังหวะขยับหลอกล่อนะครับโอ้โหเรียกว่าแข้งขวามาก็โต้คืนทันที เร็วกว่า อาศัยจังหวะนะครับออกแข้ง พยายามจะขยับนี่แหละครับแข้งขวามาเหมือนกันรุ่งรักจิ๋วทำได้ดีนะครับแข้งขวาดอกนี้ครับ
ลงดานประตูไปแล้วนะครับแข้งขวาของรุ่งรักจิ๋วฝ่ายแดงจากัวเล็กๆเอาเหนื่อยง่ายหายเร็วโยกมาขวาเจอขวาจากัวแดง เอาเอาซ้ายไปเออซ้ายมาขวาไปติดซ้ายมาขวาไป เอารุ่งรักจิ๋วเอาโตโต้ซ้ายเอาคืนมามีคืนมีถอนมีคืนมีถอนตลอด
โอ้โหออกอาวุธกันได้น่ารักจริงๆครับ นี่แหละครับเก่งแต่ละภาคครับเก่งภาคใต้กับเก่งภาคอีสานเอาโดนเตะกินฟรีไปทีนึงนะครับจากัว จังหวะวงในครับพยายามจะหักไม่ไม่ล้มมันใกล้เชือกไปหน่อยกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าใกล้เคียงกันจริงๆคู่นี้ชิงไหวชิงพริบนะครับออกแข้งกัน ขยับเข้าไป โอ้โหตีหน้ามาก็ทำได้ดีเหมือนกันมวยขวาแต่ว่าแข้งซ้ายหน้านี้ทำสวยครับทางด้านรุ่งรักจิ๋ว
แม่ โอ้โหชุดนี้ในสมัยในอดีตนะครับแสนเหลี่ยมพยัคฆ์อรุณอย่างนี้เล็กๆทางนั้นเอา มารุ่งรักจิ๋วน้ำเงินโอ้โหต่อยและน่ารักนะครับไม่มีเหนื่อยทั้งคู่ฝ่ายแดงจากัวน้ำเงินรุ่งรักจิ๋วนี่แหละครับในนามของ PETCHYINDEE บ็อกซิ่งมาชั่นนะครับ
โอ้โหดูแล้วชอบเลยนะครับ นี่แหละครับรุ่นใหม่ครับอ่ากลางเวทีปักหลักกันครับขยับโยกหาช่องอ้าวแข้งแข้งมาแข้งคืนครับ อ่าไม่มีครับของฟรีไม่มีครับมีชำเลืองมองที่มุมเล็กน้อยครับ
เรียกว่าออกอาวุธทันกันจริงๆโดยเฉพาะแข้งขวาเบียดเข้าไปออกแข้งขวาสวยรุ่งรักจิ๋วเอาจากัวจะเอาคืนหรือเปล่าขยับเข้ามาออกแข้งขวาเหมือนกันชิงจังหวะออกกันครับตอนนี้เรียกว่าความรวดเร็วนี่ใครได้เปรียบโอ้โหดูจังหวะคืนก็คืนแน่นๆนะครับ
เอาปลายยกปลายยกทำแต้มให้ดีล็อกแล้วจากัวล็อกแล้วล็อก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 โอ้โห หมด
มาตามกันต่อนะครับผ่านไปสี่ยกครับมาตามกันยกสุดท้ายนะครับ จากัวร์จักรยานมวยไทยครับกับรุ่งรักจิ๋วกอคีกับเจริญครับคู่นี้แหมใครได้รับการชูมือยังน่าสนใจครับพี่อลี
โอ้โหนิ่งเหลือเกินจากัวตอนนี้ดูว่าจะออกมาคุมเกมด้วยความมั่นใจแต่ไม่สนแล้วตอนนี้พยายามจะเบียดต่อยหมัดเหมือนกันครับเบียดเข้าไปเอาละครับมาดูกันนะครับว่าเกมจะพลิกเกมได้หรือเปล่าตอนนี้วงในปล้ำพอปล้ำมานี่โอ้โหจากัว รัดล็อกแขนไว้เลยครับ
พยายามจะเดินเอาคืนหน่อยนะครับรุ่งรักจิ๋วเพราะว่าปลายยกมามีจังหวะโดนจับโดนคีบโดนล็อกนี่แม่ทำท่าคอพับคออ่อนเหมือนกันครับ แต่ว่าระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่คือมวยมันวันศุกร์ของเราครับ
โอ้โหเกมการชกนี่สี่ยกแรกนี่โอ้โหสู้กันยังสนุกเหลือเกิน มาดูพยายามนะครับหมัดต้องเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วรุ่งรักจิ๋วไม่มีท้อนะครับพยายามเบียดเข้าไปเรื่อย เอาดูจากัว โอ้โหนิ่งจริงๆว่าเข้าในนี่ล็อกไว้เลยนะครับ
หน้าตาไม่ตกใจด้วยครับ เวลายังเหลือนะครับอีกนาทีครึ่งโดยประมาณครับ รุ่งรักจิ๋วครับแต่วันนี้มาชกออกทีวีครั้งแรกในชีวิตนะครับ เจ้าตัวบอกว่ามีความโอ้ดีใจมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ก็ตะเวน ชกแถบ ภาคอีสานนะครับ หาตัวเจอไหมครับ จากัวดูครับ โอ้โห มาดูยืนมวยไม่ตกใจเลยครับ
นะ
มวยรุ่นนี้เนี่ยบางคนเนี่ยยกสุดท้ายยังมีตกใจนะครับ
นี่นิ่งจริงๆไม่มีเลยนะครับแล้วก็มีลูกทีบคอยทำลายจังหวะคุมเกมเอาไว้หน้าตาก็น่ารักเหมือนกับเกมการชกเลยครับจากัวโอ้โหเด็กคนนี้จับตาดูดีๆ มาไม่ไม่ยอมเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีรุ่งรักจิ๋วพยายามจะเดินสาวหมัดแล้วครับตอนนี้เบียดเข้าไปเอามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเข้าเป้าหรือเปล่าโอ้โหแต่ดูความมั่นใจนี่ตอนนี้จากัวนี่จะดูจะคุมเกมดูครับวงในนี่จะล็อกเอาไว้เลยทำให้รุ่งรักจิ๋วนี่จะต่อยมาจะฟันศอกก็ทำไม่ได้ครับ
เชิงชกแบบนี้นี่น่าปวดหัวแทนโปรโมเตอร์ผู้จัดเหมือนกันนะครับ โอ้โหจากัวดูครับ มีทุกลูกครับ คือปลายยกสี่นี่เราเห็นจังหวะจับนี่คือจับได้ดีคีบได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าพื้นเพเนี่ยเขาเป็นมวยประเภทจังหวะสองนะครับตั้งรับจับทาง อ่ะก็อยู่ที่โปรโมเตอร์ผู้จัดแล้วนะครับ โปรโมเตอร์โบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับวันนี้ก็มานั่งดูฟอร์มอยู่ในที่สนามมวยรังสิตด้วยครับ ในใจคงมีคู่ชกให้แล้วล่ะครับ
เรียกว่านี่คัดมาแล้วนะครับสุดยอดของภาคอีสานกับภาคใต้มาเจอกันวันนี้ก็ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านครับ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ น้องๆทั้งคู่นี่อนาคต นักชกค่าตัวเงินแสนนี่ไม่น่าจะหนีไปไหนนะครับ ติดตามผลงานกันได้ครับ กรรมการเดินรวบรวมไปให้คะแนนนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ จากัวจักรยานมวยไทยครับมาโชว์ผลงานในเวทีรังสิตสามไฟชนะรวดเลยครับเอาชนะคะแนนรุ่งรักจิ๋วกอคีกับเจริญไปได้นะครับ